หากคุณลองตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจไทยณวันนี้กับประชาชนส่วนมาก คุณคิดว่าพวกเขาจะมองคุณภาพชีวิตของตัวเองอย่างไร Smart Story จึงถือโอกาสนำผลสำรวจความคิดเห็นเรื่องเศรษฐกิจไทยณวันนี้ที่สะท้อนมุมมองของประชาชนทุกระดับการศึกษาทุกกลุ่มอาชีพในหลากหลายพื้นที่ ซึ่งทางสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าจัดทำขึ้นมาฝากคุณผู้ชมเริ่มต้นกันที่มุมมองด้านมาตรฐานการครองชีพของตนเองกันก่อน โดยเกือบครึ่งหนึ่งของกลุ่มตัวอย่าง รู้สึกว่าตนมีความพอใจต่อมาตรฐานการครองชีพของตัวเอง และมีเพียงหนึ่งในสี่เท่านั้นที่บอกว่ายังไม่ค่อยพอใจกับมาตรฐานการครองชีพ แต่หากเปรียบมาตรฐานการครองชีพของคนทั่วไปณวันนี้กับเมื่อ ห้า ปีก่อน คนส่วนใหญ่กลับมองว่ามาตรฐานการครองชีพของตนเองไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ในขณะที่คนอีกจำนวนไม่น้อย เชื่อว่ามาตรฐานการครองชีพของตัวเองนั้นแย่ลงหรือคิดเป็นสัดส่วนเกือบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับมุมมองต่อภาพรวมเศรษฐกิจมหภาคของคนไทยในขณะนี้นั้น เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่าง มองว่าสภาพการทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับพอใช้ โดยมีคนเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มองทิศทางเศรษฐกิจในมุมบวก และเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในระดับที่ดีถึงดีมาก แต่ถ้ามองย้อนกลับไป ห้า ปีก่อน เกือบครึ่งหนึ่งของผู้ทำการสำรวจ มองว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตเลย ในการสำรวจเรื่องเศรษฐกิจไทยณวันนี้ ยังตั้งคำถามถึงคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเมื่อเทียบกับรายได้ในปัจจุบันด้วย ซึ่งคำตอบของประเด็นดังกล่าวนั้น ประชาชนกว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตอบว่าพออยู่ได้ หากเทียบกับรายได้ที่ได้รับในปัจจุบัน โดยมีคนอีกหนึ่งกลุ่มหรือประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าการใช้ชีวิตของตนนั้นค่อนข้างลำบาก เมื่อเทียบกับรายได้ที่ได้รับในปัจจุบัน หนึ่งคำถามที่น่าสนใจไม่น้อยจากผลสำรวจในครั้งนี้ก็คือ ประชาชนชาวไทยสามารถก้าวหน้าได้ด้วยการทำงานหนักมากขึ้นหรือไม่ โดยคำตอบส่วนใหญ่เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่างเห็นด้วยกับเรื่องดังกล่าว ซึ่งประเด็นนี้ก็น่าจะสะท้อนภาพความเป็นจริงในสังคมแห่งการแข่งขันได้เป็นอย่างดี โดยถ้าคุณมั่นใจว่าตนมีความมุ่งมั่นในการทำงานหนัก การก้าวหน้าในอาชีพการงาน และการดำรงชีวิต ก็คงไม่ใช่ฝันที่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป